เดอะแป๊ะสุน Official ถึง หนึ่งหมื่น subscribe แล้วจ้า ตึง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 เย้เย้เย้ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะดีใจอะไรไปมากกว่านี้นะครับ ต้องกราบขอขอบพระคุณทุกๆ Subscribe ทุกๆ คอมเมนต์ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแก่ช่อง เดอะแป๊ะสุน Official ของเรา แต่ที่ลืมไม่ได้เลยนะ ต้องขอขอบคุณเขามากๆเลยก็คือ ขอขอบคุณโควิด สิบเก้า จะบ้าเหรอไปขอบคุณเขาทำไม เอ้า ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า ก็ไม่มีช่อง เดอะแป๊ะสุน Official ในวันนี้สำหรับผมนะ จะหนึ่ง sub สิบ sub ร้อย sub หมื่น sub ผมดีใจหมดแล้วครับ เวลาที่ผมดูนะ ทุกๆหนึ่ง subscribe นะ ผมจะตื่นเต้น แล้วก็ดีใจมากๆเลย ทีนี้มีบางคนอยากจะรู้ว่าเริ่มต้นทำมาได้ยังไง คิดยังไงถึงทำ YouTube ทำ YouTube แล้วได้ตังค์ไหม วันนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ ถึงแม้มันจะมีอันน้อยนิด ถ้าอยากรู้ intro มา ก่อนหน้านี้คิดจะทำ YouTube ก่อนหน้านี้สัก สองสาม ปีนะครับ คิดจะทำนะ ได้แต่คิด คิด คิด แต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึง ไม่ถึงเพราะมันไม่ได้ทำไง ก็ได้แต่คิดนะครับ เพราะว่าในชีวิตประจำวันผมเนี่ยมันยุ่งมากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ต้องทำงานทั้งวันเตรียมของค้าขาย เลยไม่มีเวลา จนพี่โควิด สิบเก้า มา ก็เลยได้มีเวลาสมใจ เพราะว่ามันเงียบกิ๊บ โดนล็อกดาวน์ไม่ให้นั่ง ขายไม่ได้เลย แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ จนทนายเม็ดเพื่อนซีผมเนี่ยโทรมาคุย ว่าทำไมผมไม่ทำช่อง YouTube ผมก็บอกว่าผมคิดแต่ผมไม่ได้ทำเขาก็ปลุกเร้าผมใหญ่เลยทำไมไม่ทำเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ทำได้ทำไมถึงไม่ทำปลุกเร้าผมอยู่นานจนผมเคลิ้มอ่ะพี่เม็ดนี่ก็ปลุกเร้าเก่งนะปลุกเร้าจนผมเคลิ้มอ่ะผมก็เลยต้องขอขอบคุณพี่เม็ดนะที่ปลุกเร้าผมจนผมลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube The แป๊ะสุน Official แต่ทุกวันนี้นะ พี่เม็ดยังไม่ได้ทำช่องเลย ข่าวแว่วๆว่าเพิ่งจะทำนะครับ ช่องทนายสายฮาเป็นช่องที่ให้ความรู้ในด้านทนาย แล้วก็พิธีกรเขาฮามากๆ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทนายสายฮากันด้วยนะครับ เพิ่งจะทำได้สักไม่กี่อาทิตย์นี่แหละ ติดตามเขาหน่อยนะ หลังจากได้รับแรงบันดาลใจมาจากทนายเม็ดของเรานะครับ ก็เลยหันกลับมาดูอุปกรณ์ที่บ้านมีอะไรบ้าง ก็มีกล้อง Canon แปดสิบ ดี ของลูกชายที่ซื้อไว้เรียนนิเทศ ก็เลยต้องไปถอยไมค์ wireless Boya มาหนึ่งตัว เพื่อที่จะเริ่มทำภารกิจทำช่อง YouTube ในครั้งนี้ ในการจะถ่ายทำคลิปแรกเนี่ยนะครับ เราก็ต้องศึกษาเนาะศึกษาจากช่อง YouTube ตรงนู้นตรงนี้ต่างๆ มากมายนะครับ ก็เลยได้ความคิดว่าคอนเทนต์เป็นสิ่งสำคัญ หรืออย่างบางคนนะครับ อยากทำจริงๆ ไม่มีกล้อง ก็ใช้โทรศัพท์มือถือเอาก็ได้ โทรศัพท์มือถือก็สามารถถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อได้นะครับ ความรู้ละเอียดนะไปหาเอาใน YouTube มีหมดเลย แล้วก็อาจจะซื้อไมค์สายสักตัวหนึ่งราคาไม่แพงเพื่อที่จะเสียงคมชัด มีผู้รู้ได้บอกไว้นะครับว่าถึงแม้กล้องจะไม่ดี แต่ถ้าคอนเทนต์คุณปังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามคุณได้ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราก็เลยนั่งนึกว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดี มันก็เลยมาจบที่อาชีพผมนี่แหละ เพราะอาชีพผมอยู่กับบะหมี่นะครับบะหมี่แป๊ะสุน ผมก็เลยเลือกเอาทำคอนเทนต์แล้วก็คอนเทนต์แรกที่ผมนำเสนอก็คือเคล็ดไม่ลับในการทำเส้นบะหมี่ที่ได้ดูกันไป ในการถ่ายทำคลิปแรกนะ เล่นก็แข็งเพราะว่าคนมันไม่เคยเนาะคนเราย่อมมีครั้งแรกเสมอ ก็ถ่ายทำกันไปก็เป็นที่สนุกสนานนะครับ ก็อยากจะฝากบอกคนที่อยากจะคิดจะทำช่อง YouTube นะ ก็เราทำในสิ่งที่เราชอบ เราทำในสิ่งที่เรามีความสุขกับมันนะครับเราก็จะทำหรือว่าจะอธิบายมันได้อย่างโดยละเอียดแล้วก็โดยธรรมชาติ ผมทำเคล็ดไม่ลับในการทำเส้นบะหมี่นะ ออกอากาศใน YouTube ครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบ เชื่อไหมครับว่าพอเราอัปโหลดลงไปใน YouTube แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็แชร์ให้เพื่อนเลย สามสี่ร้อยคนผมแชร์ไปหมดเลยนะครับ ก็เกรงใจเพื่อนเนาะแต่เพื่อนบอกว่าเรื่องส่งเป็นเรื่องของผม เรื่องรำคาญเป็นเรื่องของเพื่อนเพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจ เราส่งเขารำคาญเราก็ส่งไปในตอนแรกนะครับ ส่งอย่างเงี้ยนะครับอยู่เป็นสิบคลิปเลย ส่งให้เพื่อนก็ได้มียอดดูบ้างไม่มียอดดูบ้างนะครับ แต่ก็ทำให้เราอย่างน้อยเราก็มีความสุขที่มีคนดูคลิปของเรา แรก ๆ ก็ขึ้นวันละหนึ่ง subscribe อีกวันหนึ่งก็สอง subscribe อีกวันหนึ่งก็สิบ subscribe แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆที่คิดจะทำช่อง YouTube นะครับ ทุกๆ subscribe ทุกๆ ยอดไลค์ยอดวิวเนี่ย ถึงแม้มันจะเพียงหนึ่งเดียว แต่เราก็มีความสุขนะครับว่าผลงานที่เราทำออกไปนั้นน่ะมีคนดูเราอยู่ เชื่อไหมครับว่าขึ้นหนึ่งเนี่ยผมว่าดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกสองแล้วเว้ยสองแล้วเว้ยสิบแล้วเว้ยสิบแล้วเว้ยมันเป็นความสุขนะครับ ซึ่งผมมองว่าในยุคเหตุการณ์แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ การที่เราจะได้ความสุขจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ แต่ตอนที่ผมทำแรก ๆนะครับ ผมไม่ได้คิดถึงว่าผมจะได้ตังค์จาก YouTube นะ เพราะว่าเรื่องเงินสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาของผมคือเรื่องไม่มีเงินมากกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกคือการทำ YouTube ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าเราทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุด ส่วนเขาจะชอบไม่ชอบเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เรายากที่จะคาดเดาได้ ช่อง YouTube นะเขามีเกณฑ์นะครับว่าในหนึ่งปี ไม่รู้ว่าคุณเริ่มอัปโหลดวิดีโอคุณวันไหน วันนั้นนับเป็นหนึ่งนะ นับไป สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย คุณจะต้องมียอด Subscribe กฎข้อแรกเขานะครับ หนึ่งพัน Subscribe แล้วก็มียอดวิวในการดู สี่พัน ชั่วโมง ใน หนึ่ง ปีต้องครบ สอง เรื่องนี้นะ ถ้ามันไม่ครบมันก็จะถูกนัดถัดออกไปถัดออกไป ถ้าถามผมนะ แม่งโคตรยากอะ่ะโคตรยากอะ่ะ ผมก็ไม่ได้หวังกับลูกเนี่ยก็คุยกันว่าทำตามชอบของเรา ส่วนจะถึงไม่ถึงนั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ จน วันที่ สิบแปด ธันวา มันก็เป็นการดีใจครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะครับ เพราะว่ามันครบ หนึ่งพัน subscribe ในวันที่ สิบแปด ธันวา ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ยอดการดูครบ สี่พัน ชั่วโมง เป๊ะเลย นั่นหมายความว่าผมเริ่มทำ สิบแปด เมษาใช่ไหม พอ สิบแปด ธันวาใช้เวลา แปด เดือนถึงครบหลักเกณฑ์ของช่อง YouTube เขานะครับ ก็ดีใจนะครับ โอ้โหแบบดีใจมากๆว่า เฮ้ย มันถึงพัน sub ด้วยนะเว้ย แล้วก็ครบ สี่พัน ชั่วโมง แต่เชื่อไหมครับ มันยังมีเรื่องให้เราประหลาดใจไปมากกว่านั้น หลังจากวันที่ สิบแปด ธันวาจนมาถึงวันที่ หก มกรานะครับ อีกกี่วัน สิบสอง บวก หก สิบแปด วันจากพัน subscribe ก็มาเป็น หนึ่งหมื่น subscribe ว้าว ผมสุดเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย ดีใจมาก ๆ ที่ช่องของเราเนี่ยได้มี หนึ่งหมื่น subscribe ส่วนเรื่องของรายได้ในการทำช่อง YouTube มีคนถามว่าได้จริงไหม ได้เยอะไหม ผมตอบตรงนี้ได้เลยนะครับว่าได้จริง ส่วนได้เยอะเพราะมันแล้วแต่คลิปของใครของใครใช่ไหมครับ แล้วแต่ยอดการดู แต่ผมจะบอกตรงนี้นะ ในการทำช่อง YouTube เนี่ยนะครับ มันมีรายได้ทางตรงก็คือจาก YouTube แล้วก็ยังมีรายได้จากทางอ้อมอีก ยกตัวอย่างเช่น ผมทำคลิปมาได้ เจ็ด วันเท่านั้น ก็มีผลิตภัณฑ์ซันโฟเนียนต้องขอขอบคุณตรงนี้นะครับ เขาชอบในการทำคลิปของเรา เขาก็เลยมาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทางช่องของเรา นอกจากนั้นก็ยังมีเป็ดดักคิงยังมีผลิตภัณฑ์คลายนี่คือรายได้ทางอ้อม ผมก็ไม่นึกไม่ฝันนะ ว่ามันจะมีรายได้ตรงนี้มาก่อนที่จะได้เงินจาก YouTube สักอีก ส่วนรายได้ของ YouTube นะครับ ก็จะมาจากการที่คนเข้ามาดูคลิปของเรา ถ้าสังเกตนะครับ ที่ใต้ภาพเนี่ยมันจะมีหลอดเวลาเดินอยู่ มันจะมีจุดเหลืองๆ ถ้าคนดูคลิปเราแล้วเขาไม่ได้ข้ามโฆษณาหรือดูโฆษณานานพอ อย่าเพิ่งกดข้ามเร็วนักนะครับ จะเยอะจะน้อยเนี่ยนะครับ เราจะบอกไม่ได้ละ เพราะว่าคนดูแต่ละคลิปดูข้ามโฆษณาหรือเปล่า ดูโฆษณานานไหมเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะครับ นี่คือเรื่องราวของการได้เงินจาก YouTube ได้จริงไหม ได้จริงนะครับ บอกตรงนี้เลยว่าได้จริง ลูกชายก็ถามผมนะ ถ้าเกิดได้เงินจาก YouTube สมมุติว่าสัก ห้าหมื่นเนี่ยจะเลิกขายก๋วยเตี๋ยวไหม ผมบอกไอ้บ้า ผมว่าเลิกตั้งแต่ได้ สามหมื่น แล้วนะ ถ้าได้ สามหมื่น ผมเลิกเลย <laughs> ไอ้หยอกหยอกหยอกยังไงก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายอยู่นะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับ ใน แปด เดือนที่ผมทำมานะ แปด เดือนนะผมมาย่อให้เหลือประมาณสัก สิบ นาทีเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีตกหล่นไปบ้าง แต่มันก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ ที่เราก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ที่บางคนที่คิดอยากจะทำ YouTube ผมก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้สักแม้ส่วนหนึ่งก็ยังดีนะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่สนใจนะ จะลองทำ YouTube กันดูนะครับ และส่วนคนที่ดูคลิปของเราทางช่อง เดอะแป๊ะสุน Official แล้วอยากจะมารู้นะครับว่าบะหมี่เราหมูแดงเราเป็ดเราอร่อยอย่างที่พูดกันไหม ก็เดินทางมาได้โดยง่าย โดยที่กดไปที่ Google Map นะครับ พิมพ์ว่าแป๊ะสุนก็จะขึ้นแผนที่ให้มาได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็ลองมาทานกันดูว่าร้านแป๊ะสุนของผมนั้นอร่อยจริงหรือเปล่านะครับสำหรับร้านแป๊ะสุนผมนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาทานนะครับ ถ้าทานแล้วอร่อยก็บอกอร่อย ถ้าทานแล้วไม่อร่อย ก็บอกว่าอร่อยก็แค่นี้นะครับเราจะได้ไม่มีเรื่องกันเนาะโอเคนะนะอันนี้เข้าใจนะนะโอเคนะมีอะไรอีกไหมนะก็ไม่มีนะส่วนอย่างเรื่องอื่นนะครับเดี๋ยวถ้าเรารู้เราก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์กันไปนะแต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีนะบ่อนไม่มีบ่อนไม่มีก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไร อุบไว้ก่อนฝากติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้อายุวันโนสุขังพลังสวัสดีจ้า